นี้เป็นของใครค่ะ หลายคนเคยสงสัยไหมครับ ว่าแผ่นดินไทยที่เราเหยียบนี้เป็นของใคร บ้านที่เราซื้อมามีโฉนดชื่อเราอย่างถูกต้อง เป็นของเราจริงเหรอ คุณเคยรู้ไหมครับ ว่าเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เกิดเหตุการณ์ที่เราเรียกกันว่า วิกฤตการณ์รศร้อยสิบสอง ไทยเราถูกกองเรือฝรั่งเศสรุกเข้าสู่พระนคร นำปืนเรือจ่อพระบรมมหาราชวัง โดยสั่งให้ไทยชำระเงินค่าเสียหายสามล้านฟรัง ราวหนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นบาท ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง มิฉะนั้นฝรั่งเศสจะยึดไทยเป็นเมืองขึ้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ไม่เป็นอันเสวยหรือบรรทม จนประชวรหนัก เพราะเหตุทรงเจ็บช้ำพระราชหฤทัย ขมขื่น และระทมทุกข์ จากชาติฝรั่งเศสที่เข้ามารุกรานแผ่นดินสยาม จนท้อพระทัยว่า พระนามของพระองค์จะถูกลูกหลานในอนาคตติฉินนินทาไม่รู้จบสิ้น เงินถุงแดงมรดกจากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม จึงถูกนำมาเป็นค่าไถ่แผ่นดิน คืนจากฝรั่งเศส โดยนำไปสมทบกับเงินในท้องพระคลัง ท้องพระคลังหลวงนะคะ ที่มีอยู่ใน ที่มีอยู่ก็ยังไม่พอกับเงินสามล้านฟรัง เจ้านายชั้นผู้ใหญ่ พระบรมวงศานุวงศ์ ตลอดจนข้าราชการ จึงช่วยกันถวายเงินทองและสร้อยเพชรนิลจินดา ไปแลกเป็นเงินเหรียญ รวบรวมใส่ถุงขนออกจากพระบรมมหาราชวัง ทางประตูต้นสน ไปยังท่าราชวรดิต กันตลอดทั้งวันทั้งคืน ออกไปหลายเที่ยว เนื่องจากมีเวลาจำกัดเพียง สี่สิบแปด ชั่วโมง กล่าวกันว่าน้ำหนักของเหรียญที่ใส่รถออกไปหลายเที่ยว ทำให้ถนนเป็นรอยสึก เพราะน้ำหนักของเงินเหรียญจำนวนมากมาย มีน้ำหนักถึง ยี่สิบเอ็ด ตัน สุดท้ายสยามก็ชดใช้เงินให้ฝรั่งเศสสามล้านฟรัง พร้อมกับต้องแลกกับการเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง และยึดเอาจันทบุรีกับตราดไว้เป็นประกัน ทีนี้คุณรู้หรือยัง ว่าแผ่นดินไทยที่เรายืนอยู่นี้ เป็นของใคร เงินถุงแดงมรดกจากรัชกาลที่สามที่ช่วยรักษาเอกราชของชาติไว้ ในเวลาต่อมา พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ทรงเป็นคนเก่งหลายด้าน จนแทบไม่น่าเชื่อว่า คนคนเดียวจะมีคุณสมบัติได้มากมายถึงขนาดนี้ แต่ก็เป็นความจริง ทรงเป็นทั้งกวี นักรัฐศาสตร์ นักเศรษฐศาสตร์ นักการทหาร นักการศึกษา ภูมิสถาปนิก อุบาสก ผู้ทำนุบำรุงพุทธศาสนา ผู้อุปถัมภ์ศิลปะไทย และเป็นนักธุรกิจที่ประสบผลสำเร็จดีเลิศ อย่างหลังสุดนี้คือทรงค้าสำเภา ส่งของไปค้าขายกับเมืองจีน ตั้งแต่ยังทรงเป็นพระเจ้าลูกยาเธอ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ในรัชกาลที่สอง ถึงขั้นร่ำรวย จนพระราชบิดาทรงเรียกว่าเจ้าสัว สมเด็จพระนั่งเกล้าไม่ได้เสด็จออกไปเมืองจีนเอง แต่ทรงมอบให้ขุนนางไทยเชื้อสายจีน ที่ไว้วางพระราชหฤทัย ให้จัดการบริหารงานค้าขายให้แทน ขุนนางผู้นั้นก็ได้ทำงานถวาย ด้วยความซื่อสัตย์ตลอดจนบั้นปลาย ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้ง เป็นเจ้าพระยานิกรบดินทร์ ต่อมาในรัชกาลที่หก เมื่อมีพระราชบัญญัตินามสกุลลูกหลาน เจ้าพระยานิกรบดินทร์จึงได้รับพระราชทานนามสกุลว่า กัลยาณมิตร ด้วยเหตุที่ต้นสกุลได้รับพระกรุณายกย่องเป็นมิตรที่ดีงาม ในรัชกาลที่สาม ส่วนเงินกำไรที่สมเด็จพระนั่งเกล้า ได้มาเป็นเงินส่วนพระองค์นี้ มิได้ทรงใช้จ่ายเพื่อความบันเทิงใดๆ หรือยกให้พระราชโอรสธิดา ตามพระทัยชอบ ทั้งที่มีสิทธิ์ทำได้ แต่ทรงนำมาใส่ถุงแดง แยกเป็นถุงถุงละสิบชั่ง ตีตราปิดปากถุงเก็บไว้ในหีบกำปั่นข้างห้องพระบรรทม ส่วนหนึ่งทรงเก็บไว้เพื่อสร้างและทำนุบำรุงวัดวาอารามต่างๆ ทั้งในพระนครและภายนอก อีกส่วนหนึ่งก็ทรงยกให้แผ่นดิน มีพระราชดำรัสว่าเอาไว้ไถ่บ้านไถ่เมือง หมายถึงว่าถ้าต้องเพลี่ยงพล้ำกับข้าศึกศัตรูแล้ว จะได้นำเงินนี้ออกมาใช้กอบกู้บ้านเมือง พระราชดำรัสนี้น่าประหลาด ตรงที่เมื่อเวลาผ่านไปอีกหลายสิบปี จนถึงรศร้อยสิบสอง ก็เกิดเป็นความจริงขึ้นมา เมื่อไทยถูกฝรั่งเศสปรับโทษเป็นเงินสามล้านล้านฟรัง จนท้องพระคลังมีไม่พอก็ได้ ก็ได้เงินถุงแดงส่วนนี้เป็นไปสมทบไถ่บ้านเมืองเอาไว้ได้จริงๆ แสดงว่าเงินถุงแดงที่ทรงสะสมไว้ มีจำนวนมากมายทีเดียว สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยบ้านเมืองยิ่งกว่าเรื่องส่วนพระองค์ จวบจนวาระสุดท้ายของพระชน พระชนมชีพ เมื่อประชวรหนัก ใกล้เสด็จสวรรคต ก็มิได้ทรงพะวงกับเรื่องอื่น นอกจากความสงบสุขของแผ่นดิน ถึงกับพระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ขุนนางข้าราชบริพารที่เข้าเฝ้าไว้เป็นครั้งสุดท้ายว่า การศึกสงครามข้างยวนข้างพม่าก็เห็นจะไม่มีแล้ว ก็จะมีอยู่ก็แต่ข้างพวกฝรั่ง ให้ระวังให้ดี อย่าให้เสียทีแก่เขาได้ การงานสิ่งใดของเขาที่คิดควรจะเรียนเอาไว้ก็ให้เอาอย่างเขา แต่อย่าให้นับถือเลื่อมใสไปทีเดียว น่าประหลาดอีกเช่นกัน ทรงมีสายพระเนตรกว้างไกลในเรื่องนี้อย่างแม่นยำ เช่นเดียวกับเรื่องเงินถุงแดง เพราะถ้าเรานึกถึงปัญหาเศรษฐกิจที่ประเทศไทยประสบอยู่ในปัจจุบัน แม้เวลาล่วงเลยหลังจากเสด็จสวรรคตมาแล้วถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ปี พระบรมราโชวาทเรื่องนี้ก็ยังเป็นสิ่งทันสมัย ควรแก่การนำมาทบทวนและเตือนใจคนไทยอีกครั้งหนึ่ง อ่า เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้ได้ออกกำลังกายครึ่งครึ่งชั่วโมงฟังไปค่ะ เพื่อจะได้เอาไปเล่าสู่ให้ลูกหลานฟังด้วยนะคะ แผ่นดินนี้เป็นของใคร หลายคนเคยสงสัยไหมครับ ว่าแผ่นดินไทยที่เราเหยียบนี้เป็นของใคร บ้านที่เราซื้อมามีโฉนดชื่อเราอย่างถูกต้อง เป็นของเราจริงเหรอ คุณเคยรู้ไหมครับ ว่าเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เกิดเหตุการณ์ที่เราเรียกว่า วิกฤตการณ์รศ.ร้อยสิบสอง ไทยเราถูกกองเรือฝรั่งเศส รุกเข้าสู่พระนคร นำปืนเรือจ่อพระบรมมหาราชวัง โดยสั่งให้ไทยชำระเงินค่าเสียหาย สามล้าน สามล้านฟรัง ราว หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นบาท ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง มิฉะนั้นฝรั่งเศสจะยึดไทยเป็นเมืองขึ้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ไม่เป็นอันเสวยหรือบรรทม จนประชวรหนัก เพราะเหตุทรงเจ็บช้ำพระราชหฤทัย ขมขื่นและระทมทุกข์จากชาติฝรั่งเศสที่เข้ามารุกรานแผ่นดินสยาม จนท้อพระทัยว่าพระนามของพระองค์จะถูกลูกหลานในอนาคตติฉินนินทาไม่รู้จบสิ้น เงินถุงแดงมรดกจากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม จึงถูกนำมาเป็นค่าไถ่แผ่นดิน คืนจากฝรั่งเศสโดยนำไปสมทบกับเงินในท้องพระคลังหลวง ที่มีอยู่ก็ยังไม่พอกับเงินสามล้านฟรัง เจ้านายชั้นผู้ใหญ่ พระบรมวงศานุวงศ์ ตลอดจนข้าราชการ จึงช่วยกันถวายเงินทองและสร้อยเพชรนิลจินดา เพื่อไปแลกเป็นเงินเหรียญ รวบรวมใส่ถุงขนออกจากพระบรมมหาราชวังทางประตูต้นสน ไปยังท่าราชวรดิต กันตลอดทั้งวันทั้งคืน ออกไปหลายเที่ยว เนื่องจากมีเวลาจำกัดเพียง สี่สิบแปด ชั่วโมง กล่าวกันว่าน้ำหนักของเงินเหรียญที่ใส่รถออกไปหลายเที่ยว ทำให้ถนนเป็นรอยสึก เพราะน้ำหนักของเงินเหรียญจำนวนมากมาย มีน้ำหนักถึง ยี่สิบเอ็ด ตัน สุดท้ายสยามก็ชดใช้เงินให้ฝรั่งเศสสามล้านฟรัง พร้อมกับต้องแลกกับการเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง และยึดเอาจันทบุรีกับตราดไว้เป็นประกัน ทีนี้คุณรู้หรือยังครับว่าแผ่นดินไทยเรายืนอยู่นี้เป็นของใคร เงินถุงแดงมรดกจากรัชกาลที่สาม ที่ช่วยรักษาเอกราชของชาติไว้ในเวลาต่อมา พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ทรงเป็นคนเก่งหลายด้าน จนแทบไม่น่าเชื่อว่าคนคนเดียวจะมีคุณสมบัติได้มากมายถึงขนาดนี้ แต่ก็เป็นความจริง ทรงเป็นทั้งกวี นักรัฐศาสตร์ นักเศรษฐศาสตร์ นักการทหาร นักการศึกษา ภูมิสถาปนิก อุบาสกผู้ทำนุบำรุงพุทธศาสนา ผู้อุปถัมภ์ศิลปะไทย และเป็นนักธุรกิจที่ประสบผลสำเร็จดีเลิศ อย่างหลังสุดนี้คือ ทรงค้าสำเภา ส่งของไปค้าขายกับเมืองจีน ตั้งแต่ยังทรงเป็นพระเจ้าลูกยาเธอ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ในรัชกาลที่สอง ถึงขั้นร่ำรวยจนพระราชบิดาทรงเรียกว่าเจ้าสัว สมเด็จพระนั่งเกล้าไม่ได้เสด็จออกไปเมืองจีนเอง แต่ทรงมอบให้ขุนนางชายไทยเชื้อสายจีน ที่ไว้วางพระราชหฤทัยให้จัดการ บริหารงานค้าขายให้แทน ขุนนางผู้นั้นก็ได้ทำงานถวาย ด้วยความซื่อสัตย์ตลอดจนบั้นปลาย ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็น เจ้าพระยานิกรบดินทร์ นิกรมบดินทร์ ต่อมาในรัชกาลที่หก เมื่อมีพระราชบัญญัตินามสกุลลูกหลาน พระเจ้านิพระเจ้าพระยานิกรมบนิกรบดินทร์ จึงได้รับพระราชทานนามสกุลว่ากัลยาณมิตร ด้วยเหตุที่ต้นสกุลได้รับพระกรุณายกย่องเป็นมิตรที่ดีงาม ในรัชกาลที่สาม ส่วนเงินกำไรที่สมเด็จพระนั่งเกล้าได้มาเป็นเงินส่วนพระองค์นี้ มิได้ทรงใช้จ่ายเพื่อความบันเทิงใดๆ หรือยกให้พระราชโอรสธิดาตามพระหทัยชอบ ทั้งที่มีสิทธิ์ทำได้ แต่ทรงนำมาใส่ถุงแดง แยกเป็นถุง ถุงละสิบชั่ง ตีตราปิดปากถุง เก็บไว้ในหีบกำปั่นข้างห้องพระบรรทม ส่วนหนึ่งทรงเก็บไว้เพื่อสร้างและทนุบำรุงวัดวาอารามต่างๆ ทั้งในพระนครและภายนอก อีกส่วนหนึ่งก็ทรงยกให้แผ่นดิน มีพระราชดำรัสว่า เอาไว้ไถ่บ้านไถ่เมือง หมายถึงว่าถ้าต้องเพลี่ยงพล้ำกับข้าศึกศัตรูแล้ว จะได้นำเงินนี้ออกมาใช้กอบกู้บ้านเมือง พระราชดำรัสนี้น่าประหลาด ตรงที่เมื่อเวลาผ่านไปอีกหลายสิบปี จนถึงรศร้อยสิบสอง ก็เกิดเป็นความจริงขึ้นมา เมื่อไทยถูกฝรั่งเศสปรับโทษ เป็นเงินสามล้านฟรัง จนท้องพระคลังมีไม่พอ ก็ได้เงินถุงแดง ส่วนนี้ไปสมทบ ไถ่บ้านไถ่เมืองเอาไว้ได้จริงๆ แสดงว่าเงินถุงแดงที่ทรงสะสมไว้มีจำนวนมากมายทีเดียว สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยบ้านเมือง ยิ่งกว่าเรื่องส่วนพระองค์ จวบจนวาระสุดท้ายของพระชนชีพ เมื่อประชวรหนักใกล้เสด็จสวรรคต ก็มิได้ทรงพะวงกับเรื่องอื่น นอกจากความสงบสุขของแผ่นดิน ถึงกับพระราชทานบรมราโชวาท แก่ขุนนางข้าราชบริพารที่เข้าเฝ้าไว้เป็นครั้งสุดท้ายว่า การศึกสงครามข้างยวนข้างพม่าก็เห็นจะไม่มีแล้ว จะมีอยู่ก็แต่ข้างพวกฝรั่ง ให้ระวังให้ดี อย่าให้เสียทีแก่เขาได้ การงานสิ่งใดของเขาที่คิด ควรจะเรียนเอาไว้ก็ให้เอาอย่างเขา แต่อย่าให้นับถือเลื่อมใสไปทีเดียว น่าประหลาดอีกเช่นกัน ทรงมีสายพระเนตรกว้างไกลในเรื่องนี้อย่างแม่นยำ เช่นเดียวกับเรื่องเงินถุงแดง เพราะถ้าเรานึกถึงปัญหาเศรษฐกิจที่ประเทศไทยประสบอยู่ในปัจจุบัน แม้เวลาล่วงเลย หลังจากเสด็จสวรรคตมาแล้วถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ปี พระบรมราโชวาทเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ทันสมัย ควรแก่การนำมาทบทวนและเตือนใจคนไทยอีกครั้งหนึ่ง ขออนุญาตอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ แผ่นนี้แผ่นดินนี้เป็นของใคร หลายคนเคยสงสัยไหม ว่าแผ่นดินไทยที่เราเหยียบนี้เป็นของใคร บ้านที่เราซื้อมีโฉนดชื่อเราอย่างถูกต้อง เป็นของเราจริงเหรอ คุณเคยรู้ไหมครับ ว่าเมื่อ พศสองพันสี่ร้ สามสิบหก เกิดเหตุการณ์ที่เราเรียกกันว่าวิกฤตการณ์รศร้อยสิบสอง ไทยเราถูกกองเรือฝรั่งเศส รุกเข้าสู่พระนคร นำปืนเรือจ่อพระบรมมหาราชวัง โดยสั่งให้ไทยชำระเงินค่าเสียหายสามล้านฟรัง ราวหนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นบาท ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง มิฉะนั้นฝรั่งเศสจะยึดไทยเป็นเมืองขึ้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ไม่เป็นอันเสวยหรือบรรทม จนประชวรหนัก เพราะเหตุทรงเจ็บช้ำพระราชหฤทัย ขมขื่น และระทมทุกข์จากชาติฝรั่งเศสที่เข้ามารุกรานแผ่นดินสยาม จนท้อพระทัย ว่าพระนามของพระองค์จะถูกลูกหลานในอนาคต ติฉินนินทา ไม่รู้จบสิ้น เงินถุงแดงมรดกจากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม จึงถูกนำมาเป็นค่าไถ่แผ่นดิน คืนจากฝรั่งเศส โดยนำไปสมทบกับเงินในท้องพระคลังหลวง ที่มีอยู่ก็ยังไม่พอกับเงินสามล้านฟรัง เจ้านายชั้นผู้ใหญ่ พระบรมวงศานุวงศ์ ตลอดจนข้าราชการ จึงช่วยกันถวายเงินทอง และสร้อยเพชรนิลจินดา ไปแลกเป็นเงินเหรียญ รวบรวมได้ใส่ถุงขนออกจากพระบรมมหาราชวัง ทางประตูต้นสน ไปยังท่าราชวรดิต กันตลอดทั้งวันทั้งคืน ออกไปหลายเที่ยว เนื่องจากมีเวลาจำกัดเพียง สี่สิบแปด ชั่วโมง กล่าวกันว่าน้ำหนักของเงินเหรียญที่ใส่รถออกไปหลายเที่ยว ทำให้ถนนเป็นรอยสึก เพราะน้ำหนักของเงินเหรียญจำนวนมากมายมีน้ำหนักถึง ยี่สิบเอ็ด ตัน สุดท้ายสยามก็ชดใช้เงินให้ฝรั่งเศส สามล้านฟรัง พร้อมกับต้องแลกกับการเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง และยึดเอาจันทบุรีกับตราดไว้เป็นประกัน ทีนี้คุณรู้หรือยังครับว่าแผ่นดินไทยเราอยู่นี้เป็นของใคร เงินถุงแดงมรดกจากรัชกาลที่สามที่ช่วยรักษาเอกราชของชาติไว้ในเวลาต่อมา พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ทรงเป็นคนเก่งหลายด้าน จนแทบไม่น่าเชื่อว่า คนคนเดียวจะมีคุณสมบัติได้มากมายถึงขนาดนี้ แต่ก็เป็นความจริง ทรงเป็นทั้งกวี นักรัฐศาสตร์ นักเศรษฐศาสตร์ นักการทหาร นักการศึกษา ภูมิสถาปนิก อุบาสกผู้ทำนุบำรุงพุทธศาสนา ผู้อุปถัมภ์ศิลปะไทย และเป็นนักธุรกิจที่ประสบผลสำเร็จดีเลิศ อย่างหลังสุดนี้คือ ทรงค้าสำเภา ส่งของไปค้าขายกับเมืองจีน ตั้งแต่ยังทรงเป็นพระเจ้าลูกยาเธอ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ในรัชกาลที่สอง ถึงขั้นร่ำรวย จนพระราชบิดาทรงเรียกว่า เจ้าสัว สมเด็จพระนั่งเกล้าไม่ได้เสด็จออกไปเมืองจีนเอง แต่ทรงมอบให้ขุนนางไทยเชื้อสายจีน ที่ไว้ที่ไว้วางพระราชหฤทัยในให้จัดการบริหารงานค้าขายให้แทน ขุนนางผู้นั้นก็ได้ทำงานถวายด้วยความซื่อสัตย์ตลอดจนบั้นปลาย ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นเจ้าพระยานิกรบดินทร์ ต่อมาในรัชกาลที่หก เมื่อมีพระราชบัญญัตินามสกุลลูกหลาน เจ้าพระยานิกรบดินทร์จึงได้รับพระราชทานนามสกุลว่ากัลยาณมิตร ด้วยเหตุที่ต้นสกุลได้รับพระกรุณายกย่องเป็นมิตรที่ดีงาม ในรัชกาลที่สาม ส่วนเงินกำไรที่สมเด็จพระนั่งเกล้าได้มาเป็นเงินส่วนพระองค์นี้ มิได้ทรงใช้จ่ายเพื่อความบันเทิงใดๆ หรือยกให้พระราชโอรสธิดาตามพระทัยชอบ ทั้งที่มีสิทธิ์ทำได้แต่ทรงนำมาใส่ถุงแดง แยกเป็นถุง ถุงละสิบชั่ง ตีตราปิดปากถุง เก็บไว้ในหีบกำปั่น ข้างห้องพระบรรทม ส่วนหนึ่งทรงเก็บไว้เพื่อสร้างและทำนุบำรุงวัดวาอารามต่างๆ ทั้งในพระนครและภายนอก อีกส่วนหนึ่งก็ทรงยกให้แผ่นดิน มีพระราชดำรัสว่าเอาไว้ไถ่บ้านไถ่เมือง หมายถึงว่าถ้าต้องเพลี่ยงพล้ำกับข้าศึกศัตรูแล้ว จะได้นำเงินนี้ออกมาใช้กอบกู้บ้านเมือง พระราชดำรัสนี้น่าประหลาดตรงที่เมื่อเวลาผ่านไปอีกหลายสิบปีจนถึงรศร้อยสิบสอง ก็เกิดเป็นความจริงขึ้นมา เมื่อไทยถูกฝรั่งเศสปรับโทษเป็นเงินสามล้านฟรัง จนท้องพระคลังมีไม่พอก็ได้ เงินถุงแดงส่วนนี้ไปสมทบ ไถ่บ้านเมืองเอาไว้ได้จริงๆ แสดงว่าเงินถุงแดงที่ทรงสะสมไว้มีจำนวนมากมายทีเดียว สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยบ้านเมืองยิ่งกว่าเรื่องส่วนพระองค์ จวบจนวาระสุดท้ายของพระชนชีพ เมื่อประชวรหนักใกล้เสด็จสวรรคต ก็มิได้ทรงพะวงกับเรื่องอื่น นอกจากความสงบสุขของแผ่นดิน ถึงกับพระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ขุนนาง ข้าราชการบริพารที่ข้าราชบริพารที่เข้าเฝ้าไว้เป็นครั้งสุดท้ายว่า การศึกสงครามข้างยวนข้างพม่า ก็เห็นจะไม่มีแล้ว จะมีอยู่ก็แต่ข้างพวกฝรั่ง ให้ระวังให้ดี อย่าให้เสียทีแก่เขาได้ การงานสิ่งใดของเขาที่คิด ควรจะเรียนเอาไว้ก็ให้เอาอย่างเขา แต่อย่าให้นับถือเลื่อมใสไปทีเดียว น่าประหลาดอีกเช่นกัน ทรงมีสายพระเนตรกว้างไกล ในเรื่องนี้อย่างแม่นยำ เช่นเดียวกับเรื่องเงินถุงแดง เพราะถ้าเรานึกถึงปัญหาเศรษฐกิจที่ประเทศไทยประสบอยู่ในปัจจุบัน แม้เวลาล่วงเลย หลังจากเสด็จสวรรคตมาแล้วถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ปี พระบรมราโชวาทเรื่องนี้ก็ยังเป็นสิ่งทันสมัย ควรแก่การนำมาทบทวน และเตือนใจคนไทยอีกครั้งหนึ่ง ที่เราน่าจะจำไว้กันตรงนี้นะคะ การศึกสงครามข้างยวนข้างพม่า ก็เห็นจะไม่มีแล้ว จะมีอยู่ก็แค่ข้างพวกฝรั่ง ให้ระวังให้ดี อย่าให้เสียทีแก่เขาได้ การงานสิ่งใดของเขาที่คิด ควรจะเรียนเอาไว้ก็ให้เอาอย่างเขา แต่อย่าให้นับถือเลื่อมใสไปทีเดียว
ค่ะ ก็ทันสมัยจนถึงบัดนี้นะคะ พระองค์ท่านพูดไว้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ พวกเราก็ลองคิดลองดู ว่าศึกข้างยวนข้างพม่าเดี๋ยวนี้ไม่มีจริงๆนะคะ ก็มีศึกแต่ทางฝรั่ง เป็นความจริงตามที่พระองค์ท่านพูดไว้นะคะ ก็ฝากไว้เป็นความคิดของพวกเราทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสำนึกในบุญคุณของแผ่นดินนะคะ เราทำอะไรไม่ได้มากก็ออกกำลังกายให้แข็งแรงไว้ ไม่ต้องเป็นช้างป่วย ไม่ต้องเป็นผู้ที่ต้องให้ประเทศรับภาระมากนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ